วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกประเด็นร้อนที่หลายคนจับตาอยู่ตอนนี้เลยครับ อิหร่านท้าชนอิสราเอล คำเตือนแรงกลางเลบานอน จุดไฟสงครามครั้งใหม่ ฟังแค่หัวข้อก็บอกเลยว่าเข้มข้นแน่นอนครับ เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ระดับแค่ สอง ประเทศทะเลาะกันนะครับ แต่เป็นประเด็นที่เชื่อมโยงไปทั้งภูมิภาคตะวันออกกลาง และถ้าลุกลามจริง ๆ อาจส่งผลไปถึงเศรษฐกิจโลก ราคาน้ำมันไปจนถึงความมั่นคงของทั้งโลกเลยก็ว่าได้ คำถามคือทำไมอิหร่านถึงเลือกเวลานี้ในการออกมาประกาศ พร้อมชนอิสราเอล แล้วทำไมเวทีที่เลือกพูดถึงเป็นเลบานอน ซึ่งเต็มไปด้วยความซับซ้อน ทั้งรัฐบาลที่อ่อนแอ และกลุ่มติดอาวุธอย่างเฮสโบลเลาะห์ที่อยู่เบื้องหลัง วันนี้เราจะคุยกันแบบเข้าใจง่ายๆครับ ไม่วิชาการเกินไป แต่ครบทั้งข้อมูลล่าสุด เบื้องหลังประวัติศาสตร์ การวิเคราะห์ และความเห็นส่วนตัวว่า ความขัดแย้งครั้งนี้จะจบลงยังไง จะเป็นแค่สงครามคำพูด หรือจะบานปลายกลายเป็นไฟสงครามรอบใหม่จริง ๆ เตรียมตัวครับ วันนี้เราจะแกะทีละชั้นของประเด็นนี้ให้เคลียร์ที่สุด ก่อนจะไปดูเหตุการณ์ล่าสุด เราต้องย้อนกลับมาดูประวัติศาสตร์นิดหนึ่งครับ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมอิหร่านกับอิสราเอลถึงเป็นคู่อาฆาตกันมานาน จริงๆ แล้วหลังสงครามโลกครั้งที่สอง อิสราเอลถือกำเนิดขึ้นกลางดินแดนที่ชาวอาหรับอาศัยอยู่มาเป็นพันปีทำให้กลายเป็นชนวนความขัดแย้งกับประเทศรอบข้างตั้งแต่นั้นมา ส่วนอิหร่านเอง ตอนแรกก็ไม่ได้เกลียดอิสราเอลขนาดนี้นะครับ แต่หลังปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ที่อิหร่านเปลี่ยนการปกครองมาเป็นสาธารณรัฐอิสลาม ภายใต้อายาตอลเลาะห์โคไมนี ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ผู้นำอิหร่านใหม่ประกาศชัดเลยว่า อิสราเอลคือศัตรู เพราะในมุมมองของพวกเขา อิสราเอลไม่ใช่แค่ประเทศธรรมดา แต่เป็นเหมือนตัวแทนตะวันตกที่เข้ามายึดครองหัวใจโลกอิสลาม แถมยังขัดกับอุดมการณ์ศาสนาและการเมืองของอิหร่านโดยตรง จากนั้นอิหร่านก็เลือกยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า สงครามตัวแกลงหรือ proxy war แทนที่จะชนกับอิสราเอลตรงๆ ก็ไปหนุนกลุ่มติดอาวุธในประเทศรอบๆอิสราเอล เช่น ฮามาสในกาซา และเฮสโบลเลาะห์ในเลบานอน เฮสโบลเลาะห์นี่แหละครับ คือไพ่สำคัญที่สุดของอิหร่านในภูมิภาค เพราะเขาไม่ใช่แค่กองกำลังติดอาวุธ แต่ยังเป็นขบวนการการเมืองที่มีบทบาทในรัฐบาลเลบานอนด้วย ดังนั้นเลบานอนเลยกลายเป็นสนามรบที่ทั้งอิหร่านกับอิสราเอลเอาไว้ดวลกันทางอ้อม พูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เหมือนเราดูบอล ทีมใหญ่ไม่ลงแข่งเอง แต่ส่งนักเตะดาวรุ่งไปชนกับคู่แข่งแทน อิหร่านก็ทำแบบนั้น ส่งเฮสโบลเลาะห์ลงสนามไปบวกกับอิสราเอล ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ทั้งสองฝ่ายปะทะกันบ่อยมากครับ แต่ละครั้งก็สร้างความเสียหายมหาศาล โดยเฉพาะกับเลบานอนที่กลายเป็นคนกลางที่โดนลูกหลงตลอดเวลา สรุปง่ายๆเลยคือ ความขัดแย้งอิหร่านอิสราเอลไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นสงครามเย็นเวอร์ชั่นตะวันออกกลางที่ยืดเยื้อมากว่า สี่สิบ ปี และวันนี้มันกำลังกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง
เอาละครับ หลังจากเรารู้แล้วว่าทำไมอิหร่านกับอิสราเอลถึงไม่ถูกกัน ทีนี้มาดูว่าช่วงหลังเกิดอะไรขึ้น ทำไมสถานการณ์มันถึงร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดเลยครับ เมื่อไม่กี่วันก่อน อาลีลาริจานี เจ้าหน้าที่ความมั่นคงระดับสูงของอิหร่าน เดินทางไปถึงเลบานอน แล้วขึ้นพูดแบบตรงไปตรงมาเลยว่า อิหร่านพร้อมทุกสถานการณ์ แถมยังบอกด้วยว่าเฮสโบลาคือกุญแจสำคัญในการต้านอิสราเอล พูดง่ายๆก็คือ อิหร่านกำลังบอกชัดๆ ต่อหน้าสื่อว่า ถ้าอิสราเอลยังบุกต่อ หรือยังโจมตีเลบานอน อิหร่านก็พร้อมจะหนุนหลังเต็มตัว คำพูดนี้ทำให้หลายฝ่ายหูผึ่งเลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การสนับสนุนปกติ แต่เป็นการส่งสารว่า กูเอาจริงนะ ต่อหน้าโลก แล้วอิสราเอลตอบยังไง ไม่พูดเยอะครับ จัดหนักเลย กองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบถล่มหุบเขาเบคาอาในเลบานอนตะวันออก อ้างว่าเป้าหมายคือโรงงานผลิตจรวดแม่นยำของเฮสโบลา แต่ปัญหาคือ การโจมตีแบบนี้มันเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ ที่จะโดนพลเรือนไปด้วย แถมยังมีอีกเหตุการณ์ที่แรงไม่แพ้กัน โดรนอิสราเอลตกใส่สำนักงานใหญ่ของ ยู เอ็น ไอ เอฟ เอ แอล หรือกองกำลังรักษาสันติภาพของสหประชาชาติในเลบานอน ถึงแม้ครั้งนี้โชคดีที่ไม่มีคนเจ็บ แต่ต้องบอกเลยว่ามันคือการละเมิดเส้นแดงที่โลกจับตาเลยครับ เพราะ ยู เอ็น นี่คือเส้นบางๆ ที่แบ่งระหว่างสงครามเต็มรูปกับการปะทะเล็กๆ และยังไม่หมดครับ ก่อนหน้านี้แค่ไม่กี่วัน โดรนของอิสราเอลโจมตีในเลบานอนใต้ฆ่าชีวิตไป ห้า คน รวมถึงเด็ก สาม คน เหตุการณ์นี้กลายเป็นเชื้อไฟใหญ่ เพราะมันกระทบความรู้สึกสาธารณชนโดยตรง ตรงนี้ผมอยากแทรกความเห็นหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าอิสราเอลไม่ได้โจมตีแค่เพื่อหยุดยั้งภัยคุกคามจากเฮสโบลาอย่างเดียว แต่กำลังส่งสารว่า ฉันไม่สนว่าใครจะอยู่ตรงหน้า ไม่ว่าคุณจะเป็นกองกำลัง ยู เอ็น หรือพลเรือน ถ้าฉันเห็นว่าเป็นภัย ฉันก็จะจัดการ ซึ่งนี่เป็นสไตล์ที่อิสราเอลใช้มาตลอด ตัดแขนตัดขาเฮสโบลาให้หมดก่อนที่มันจะฟื้น ด้านเฮสโบลาเองก็ไม่อยู่เฉยครับ ในวันครบรอบหนึ่งปีการลอบสังหารฮัสซัน นัสรัลลาห์ผู้นำสูงสุด พวกเขาประกาศชัดเลยว่าจะไม่วันปลดอาวุธ แปลว่ายังไงพวกเขาก็พร้อมรบ และยังคงเป็นกำลังหลักของอิหร่านในภูมิภาคต่อไป ดังนั้นตอนนี้เรากำลังเห็นวงจรตอบโต้ที่อันตรายมาก คืออิหร่านประกาศหนุน อิสราเอลจัดหนัก เฮสโบลาห์ไม่ยอมถอย และทั้งหมดนี้กำลังทำให้เลบานอนเสี่ยงกลายเป็นสมรภูมิร้อนแบบเต็มตัวอีกครั้ง
ทีนี้ครับ เราต้องเข้าใจให้ชัดว่าเฮสบอลลาห์ไม่ใช่แค่กลุ่มติดอาวุธธรรมดาธรรมดา แต่เขาคือรัฐซ้อนรัฐในเลบานอนเลยก็ว่าได้ เฮสบอลลาห์ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ช่วงสงครามกลางเมืองเลบานอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ด้วยการสนับสนุนตรงๆจากอิหร่าน จุดเริ่มต้นก็เพื่อสู้กับอิสราเอลที่เข้ามายึดครองดินแดนตอนใต้ของเลบานอน ตอนนั้นเขาถูกมองว่าเป็นกองกำลังปลดปล่อยที่ช่วยปกป้องชาติ แต่เวลาผ่านไปกว่า สี่สิบ ปี เฮสบอลลาห์ไม่ได้แค่ถืออาวุธอยู่ตามแนวรบเท่านั้นนะครับ เขากลายเป็นพรรคการเมืองใหญ่ในเลบานอน มีที่นั่งในสภา มีรัฐมนตรี มีทีวี มีโรงเรียน มีโรงพยาบาลของตัวเอง เรียกว่าควบคุมทั้งด้านการทหารและการเมืองในเวลาเดียวกัน ตรงนี้ผมอยากเน้นให้ฟังนะครับว่าชาวเลบานอนเองก็แบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งสนับสนุนเฮสบอลลาห์เพราะมองว่าเป็นผู้พิทักษ์ชาติ คอยปกป้องเลบานอนจากการรุกรานของอิสราเอล แต่อีกฝ่ายมองว่าเฮสบอลลาห์คือปัญหาใหญ่ที่ทำให้ประเทศถูกลากเข้าสู่สงครามไม่รู้จบ และทำให้เศรษฐกิจพังพินาศ เพราะอย่าลืมนะครับว่าเลบานอนทุกวันนี้ไม่ได้อยู่ในสภาพปกติ เศรษฐกิจแทบล่มสลาย ค่าเงินดิ่ง คนหนีออกนอกประเทศเป็นล้านๆ แต่เฮสบอลลาห์กลับยังมีอาวุธครบมือ และดึงอิหร่านเข้ามาเป็นพี่ใหญ่อยู่เบื้องหลัง แล้วทำไมอิหร่านถึงหนุนสุดใจ คำตอบง่ายมากครับ เพราะเฮสบอลลาห์คือแขนขาของอิหร่านในตะวันออกกลาง ถ้าอิหร่านอยากกดดันอิสราเอลหรือสหรัฐ เขาไม่ต้องยิงเองหรอกครับ แค่บอกเฮสบอลลาห์ให้เปิดแนวรบทางเหนือ อิสราเอลก็ปั่นป่วนทันที ดังนั้นในทางการเมืองระหว่างประเทศ เลบานอนกลายเป็นสนามรบตัวแทน หรือ proxy battlefield ไปโดยปริยาย อิสราเอลอยู่ฝั่งหนึ่ง อิหร่านกับเฮสบอลลาห์อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ผลที่ซวยที่สุดก็คือประชาชนเลบานอนที่ต้องอยู่กับสงครามและความไม่มั่นคงตลอดเวลา ส่วนตัวผมคิดว่าการที่เฮสบอลลาห์มีทั้งอาวุธและเก้าอี้การเมือง มันทำให้เลบานอนแทบไม่มีทางออกครับ จะปลดอาวุธก็ไม่ได้ จะตัดเขาออกจากการเมืองก็ไม่ได้ และนี่คือความอันตรายที่สุด เพราะมันทำให้ประเทศทั้งประเทศถูกผูกติดกับความขัดแย้งไปโดยอัตโนมัติ
เอาล่ะครับ พออิหร่านส่งสารแรงๆกลางเลบานอน แล้วอิสราเอลก็ตอบโต้ด้วยการถล่มหนัก ปฏิกิริยาจากแต่ละฝ่ายมันก็ออกมาแบบชัดเจนเลยครับ เริ่มจากอิสราเอลก่อน ฝ่ายรัฐบาลกับกองทัพออกมาพูดตรงๆว่า เรามีสิทธิ์ปกป้องตัวเอง และจะไม่ลังเลถ้าเฮสบอลลาห์หรืออิหร่านคิดจะโจมตี พูดง่ายๆ คือเขาพร้อมขยายปฏิบัติการ แม้ว่าจะเสี่ยงทำให้ไฟสงครามลุกลามไปทั้งภูมิภาคก็ตาม ด้านอิหร่าน หลังคำพูดของลาริจานีที่เลบานอน ก็ยังมีเจ้าหน้าที่อิหร่านหลายคนย้ำว่า อิหร่านไม่อยากสงคราม แต่ถ้าอิสราเอลก้าวข้ามเส้น เราพร้อมตอบโต้ ซึ่งจริงๆ ก็คือสัญญาณชัดๆว่า อิหร่านกำลังใช้เฮสบอลลาห์เป็นแนวหน้า ถ้าสู้จริงๆ ก็ไม่จำเป็นต้องให้กองทัพอิหร่านออกหน้าเต็มตัว เฮสบอลลาห์เองยิ่งเสียงดังขึ้นกว่าเดิมครับ ผู้นำออกมาประกาศในงานครบรอบการเสียชีวิตของนัสรัลเลาะห์ว่า จะไม่มีวันปลดอาวุธ นี่คือการส่งสารทั้งถึงประชาชนเลบานอนเอง และถึงอิสราเอลว่า พวกเขาจะสู้จนถึงที่สุด แล้วสหรัฐกับชาติตะวันตกก็ไม่ได้นิ่งครับ อเมริกาส่งสัญญาณเตือนอิหร่านตรงๆเลยว่า อย่าเข้าไปยุ่งในความขัดแย้งมากกว่านี้ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงหนุนหลังอิสราเอลเต็มที่ ยุโรปเองหลายประเทศออกมาเรียกร้องให้ยับยั้งชั่งใจ แต่ก็ไม่มีใครกล้ากดดันอิสราเอลจริงจังนัก ฝั่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ออกแถลงการประณามเหตุโดรนตกใส่สำนักงานใหญ่ ยู เอ็น ไอ เอฟ ไอ แอล ว่าเป็นการละเมิดกฎชัดเจน และเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพขอบเขตของกองกำลังรักษาสันติภาพ แต่พูดกันตรงครับ เสียงของ ยู เอ็น แทบไม่มีน้ำหนักมากนักในสถานการณ์นี้ ถ้ามองรวมๆจะเห็นชัดเลยว่า แต่ละฝ่ายกำลังขึงเชือกกันสุดแรง อิสราเอลไม่ถอย อิหร่านกับเฮสบอลลาห์ท้าชน ชาติตะวันตกก็หนุนหลังอิสราเอล แต่ก็กลัวสงครามขยาย ยู เอ็น พูดได้แค่ขอให้ใจเย็น ส่วนตัวผมคิดว่าปฏิกิริยาแบบนี้ยิ่งทำให้ไฟมันแรงขึ้นครับ เพราะไม่มีฝ่ายไหนพร้อมจะถอย มีแต่จะขู่กันแรงขึ้นเรื่อยๆ
ก่อนอื่นผมอยากให้เราหยุดคิดแบบนิ่ง ๆ สักนิดนะครับ เวลาเราพูดคำว่าสงครามใหญ่ มันมีหลายระดับ ไม่ใช่แค่การยิงปะทะกันข้ามพรมแดนแล้วจบ แต่หมายถึงการที่หลายรัฐถูกดึงเข้าไป มีการสู้รบทั้งทางอากาศ ทางทะเล ทางภาคพื้น และผลกระทบลุกลามต่อภูมิภาคอย่างเป็นระบบสำหรับสถานการณ์อิหร่านอิสราเอลตอนนี้ผมจะแบ่งการวิเคราะห์เป็น สาม ส่วนง่ายๆ เพื่อให้เข้าใจชัด คือปัจจัยเร่ง ปัจจัยถ่วง และสัญญาณเตือนที่ต้องจับตา แล้วผมจะให้การประเมินความเป็นไปได้แบบมีตัวเลขประกอบ เพื่อให้คิดง่ายขึ้นพร้อมเหตุผลประกอบ เริ่มที่ปัจจัยเร่ง สิ่งที่จะผลักดันให้เกิดการลุกลามเป็นสงครามใหญ่ การโจมตีที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากโดยเฉพาะพลเรือน เหตุการณ์ที่มีภาพชัดเช่น เด็กตาย หรือโรงพยาบาลถูกโจมตี จะกระตุ้นความโกรธ และผลักดันฝ่ายที่ถูกโจมตีให้ตอบโต้แบบรุนแรง การลอบสังหารผู้นำหรือผู้บัญชาการระดับสูง ถ้ามีการลอบฆ่าผู้นำสำคัญของเฮสบอลละหรือเจ้าหน้าที่อิหร่าน นี่คือเส้นแดงที่มักนำไปสู่การตอบโต้ทันที
การยิงพลาดโดนฐานพันธมิตร หรือโดรนตกในเขตที่มีทหารชาติอื่น เช่น ยู เอ็น หรือฐานของชาติที่ สาม อาจลากชาติเหล่านั้นเข้ามา การสนับสนุนทางทหารจากมหาอำนาจ ถ้าประเทศใหญ่ให้การสนับสนุนเชิงรุก เช่นอาวุธหนัก ระบบสกัดแก่อิสราเอล หรืออิหร่านมากขึ้น จะเปลี่ยนสมดุลและเพิ่มความเป็นไปได้ของการขยายศึก ต่อมาคือ ปัจจัยถ่วง สิ่งที่จะทำให้สงครามเต็มรูปไม่เกิดขึ้น ต้นทุนสูงทางเศรษฐกิจและการเมือง ทั้งอิหร่านและอิสราเอลรู้ว่า เปิดศึกใหญ่หมายถึงต้นทุนมหาศาล ทั้งชีวิตและสภาพเศรษฐกิจในประเทศ การที่เฮสบอลละเองอาจเลือกสงคราม proxy เป็นทางเลือกที่ประหยัดกว่า นั่นคือโจมตีเป็นช่วงๆเพื่อกดดัน แต่ไม่ลงสู่การรุกรานเต็มรูปแบบที่เสี่ยงมากเกินไป และแรงกดดันจากมหาอำนาจและกลางภายนอก สหรัฐ ยุโรป และประเทศอาหรับใหญ่ๆ มักเข้ามากดดันให้หยุด และพร้อมเสนอทางออกทางการทูต หรือการหยุดยิงที่มีข้อแลกเปลี่ยน ทีนี้โอกาสที่จะลุกลามเป็นสงครามใหญ่ใน สามถึงหก เดือนข้างหน้า ผมขอประเมินแบบกึ่งเชิงตัวเลข เพื่อให้เห็นสัดส่วนความน่าจะเป็น เป็นการประเมินส่วนตัวที่ยึดตามสัญญาณปัจจุบัน โอกาสสงครามเต็มรูปแบบ สามถึงหก เดือนข้างหน้า ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลยังมีต้นทุนสูง และมหาอำนาจพยายามสกัด แต่ถ้ามีการลอบสังหารระดับสูง หรือเหตุการณ์ที่ทำให้ความโกรธข้ามเส้น ความเป็นไปได้จะเพิ่มขึ้นทันที โอกาสสงคราม proxy ต่อเนื่อง ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุผล นี่คือรูปแบบที่เราจะคุ้นชิน โจมตีตอบโต้กันเป็นช่วงๆ โดรน จรวด ปฏิบัติการพิเศษ การโจมตีเป้าหมายทางทหาร หรืออุตสาหกรรม แต่ยังไม่ขยายเป็นสงครามระหว่างรัฐเต็มรูปผู โอกาสการคลี่คลายทางการทูต ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลหากมีการเจรจานำโดยตัวกลางที่น่าเชื่อถือ พร้อมข้อเสนอที่ดึงแรงกดดันออกจากทั้งสองฝ่าย ก็สามารถชะลอได้ แต่ตอนนี้สภาพทางการเมืองยังไม่เอื้อต่อข้อตกลงถาวร คำถามถัดมาคือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าจุดเปลี่ยนกำลังจะมาถึงผม แนะนำจับตา ห้า สัญญาณเตือนต่อไปนี้อย่างใกล้ชิด การลอบสังหารระดับสูง การโจมตีฐานทัพของประเทศที่ สาม ประกาศภาวะฉุกเฉินจากรัฐทั้งสองฝ่าย ปริมาณและความถี่ของการโจมตีทางอากาศ หรือโดรนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม การตัดการทูตหรือการคว่ำบาตรใหม่ที่รุนแรงมากขึ้น ถ้าประเทศกลางตัดการทูตอย่างรวดเร็ว นั่นคือสัญญาณว่าเส้นแบ่งกำลังเปลี่ยน สุดท้าย ผมอยากสรุปด้วยความเห็นส่วนตัวแบบสั้นๆหน้าคือ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงความตึงเครียดสูง แต่ยังไม่ถึงขั้นลุกเป็นไฟใหญ่
สิ่งที่น่ากลัวคือความต่อเนื่องของการปะทะแบบ proxy ที่เป็นวัฏจักร ถ้าโลกหรือผู้เล่นหลักไม่จัดการเชิงรุก อาจต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีในการคลี่คลาย และผู้ที่เจ็บที่สุดก็คือ ประชาชนในเลบานอน และผู้บริสุทธิ์คนทั่วไป
ทีนี้ครับ ถ้าสถานการณ์มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ชายแดนอิสราเอลเลบานอน แต่ลุกลามต่อจริง ๆ ผลกระทบมันจะรุนแรงกว่าที่หลายคนคิดไว้เยอะเลยครับ อย่างแรกเลยคือเลบานอนเอง ประเทศนี้อยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจหนักอยู่แล้ว ค่าเงินพังประชาชนตกงานเป็นล้าน ถ้ามีสงครามเต็มรูปมันคือการซ้ำเติมคนเลบานอนโดยตรง บ้านเมืองที่แทบจะล่มสลายอยู่แล้วก็จะถูกทิ้งร้างเป็นซากมากขึ้นไปอีก อย่างที่สองอิสราเอล ถ้าเฮชบอลลาระดมยิงจรวดนับหมื่นลูกใส่ทางเหนือของอิสราเอลจริง ๆ แม้ระบบไอรอนดอมจะเก่งแค่ไหนก็มีโอกาสทะลุเข้าไปได้อยู่ดี เมืองใหญ่ ๆ อย่างไฮฟาหรือเทลอาวิฟอาจโดนถล่ม ความเชื่อมั่นในความมั่นคงของอิสราเอลจะสั่นคลอนทันที นักลงทุนหนีเศรษฐกิจสะเทือน อย่างที่ สาม อิหร่าน ถ้าต้องเปิดหน้าเข้าร่วมจริง ๆ มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ รัฐบาลอิหร่านกำลังเจอแรงกดดันจากประชาชนในประเทศอยู่แล้ว ถ้าเข้าสู่สงครามยืดเยื้อ เศรษฐกิจที่ถูกคว่ำบาตรอยู่ก็จะยิ่งพังหนัก และที่สำคัญคือ ผลกระทบต่อทั้งภูมิภาค สงครามใหญ่แบบนี้จะไม่หยุดอยู่แค่ สองถึงสาม ประเทศแน่นอนครับ ราคาน้ำมันพุ่งทันทีเพราะตะวันออกกลางคือหัวใจพลังงานโลก การค้าการลงทุนในภูมิภาคหยุดชะงัก อาจลากมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเข้ามาลึกขึ้น และทำให้ประเทศอาหรับรอบๆ ต้องเลือกข้าง ซึ่งนี่คือฝันร้ายของภูมิภาคตะวันออกกลางเลยครับ สุดท้ายผลกระทบด้านมนุษยธรรม ถ้าลุกลามจริง ๆ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือผู้ลี้ภัยทะลักออกมาเป็นล้าน ทั้งจากเลบานอน ปาเลสไตน์ ซีเรีย บวกกับคนที่ต้องพลัดถิ่นจากพื้นที่ชายแดนในอิสราเอลเอง โลกอาจต้องเจอวิกฤตผู้ลี้ภัยครั้งใหม่ที่ใหญ่ไม่แพ้ตอนสงครามซีเรีย สรุปง่ายๆครับ ถ้าสงครามครั้งนี้มันบานปลายขึ้นมาจริง ๆ ทุกฝ่ายแพ้หมด ไม่มีใครได้ประโยชน์เลย มีแต่ประชาชนตัวเล็กๆ ที่ต้องรับกรรม
ผมอยากพูดตรงๆแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย แต่เป็นวัฏจักรเดิมๆที่คนในตะวันออกกลางเจอมานานแล้ว ฝ่ายหนึ่งบอกว่าเราต้องปกป้องตัวเอง อีกฝ่ายบอกว่าเราต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรี สุดท้ายคนที่เจ็บที่สุดกลับไม่ใช่ผู้นำหรือกองทัพ แต่เป็นประชาชนตัวเล็กๆ ที่ไม่รู้เรื่องการเมืองด้วยซ้ำสำหรับผม อิหร่านกับอิสราเอลต่างก็มีเหตุผลของตัวเอง อิสราเอลกลัวถูกล้อมรอบด้วยกลุ่มติดอาวุธ ส่วนอิหร่านก็อยากแสดงบทบาทว่า ฉันคือผู้นำโลกมุสลิมที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร แต่ปัญหาคือทั้งสองเหตุผลนี้มันไม่ได้แก้ความทุกข์ของคนในพื้นที่เลยแม้แต่นิดเดียว ผมวิจารณ์อย่างหนึ่งชัดๆ เลยก็คือ ความดื้อด้านของผู้นำทั้งสองฝั่ง มันยิ่งทำให้ความขัดแย้งไม่มีทางออก อิสราเอลใช้กำลังแบบตัดแขนตัดขาศัตรูไปเรื่อยๆ โดยไม่สนว่าพลเรือนจะเจ็บแค่ไหน อิหร่านกับเฮสบอลละห์ก็เลือกใช้วิธีท้าชนตลอดเวลา ทั้งที่รู้ว่าเลบานอนยังไม่พร้อมจะเป็นสนามรบ ในมุมมองส่วนตัวของผม ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมถอยสักก้าว มันไม่มีวันจบหรอกครับ เราก็จะเห็นเลือดเนื้อและเศษซากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกประเด็นที่ผมอยากวิจารณ์คือ นานาชาติ พูดตรงๆเลยนะครับ ยู เอ็น หรือชาติตะวันตกหลายประเทศ พูดเก่ง เรียกร้องให้หยุด แต่ไม่เคยกล้าบังคับ หรือเสนอกลไกจริง ๆ ที่จะทำให้ความรุนแรงหยุดลง ทำให้บทบาทของพวกเขาดูเหมือนแค่ผู้ชมมากกว่าจะเป็นผู้แก้ปัญหา สุดท้ายผมคิดว่าความขัดแย้งนี้เป็นเหมือนไฟที่ลุกอยู่กลางกองฟาง ทุกคนรู้ว่ามันอันตราย แต่ก็ยังเดินวนอยู่รอบๆ พร้อมโยนน้ำมันเข้าไปเพิ่มเป็นระยะระยะ ถ้าไม่รีบดับ มันก็พร้อมจะลุกเป็นไฟใหญ่ได้ทุกเมื่อ
เอาละครับ หลังจากที่เราลองไล่ตั้งแต่ประวัติศาสตร์ ความขัดแย้งล่าสุด บทบาทของเฮสบอลลาห์การเมืองเลบานอน การวิเคราะห์เชิงลึกและผลกระทบกันไปแล้ว สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยคือ ไฟสงครามในตะวันออกกลางยังร้อนแรง และยังไม่มีใครอยากถอยสักก้าวสำหรับคนดูอย่างเราที่อยู่ไกลออกมา สิ่งที่ทำได้คือ เข้าใจบริบท มองให้ครบทุกมุม และตั้งคำถามว่าโลกนี้จะไปทางไหน ผมอยากทิ้งคำถามให้ทุกคนลองคิดกันครับ คุณคิดว่าอิหร่านจะกล้าชนอิสราเอลจริง ๆ หรือเป็นแค่สงครามคำพูด เลบานอนจะกลายเป็นสมรภูมิใหญ่ หรือยังคงเป็นสนามรบ proxy แบบที่เคยเป็น โลกควรเข้ามามีบทบาทยังไงเพื่อหยุดไฟสงครามไม่ให้ลุกลาม ถ้าคุณมีความเห็นลองคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ ผมอยากเห็นมุมมองของทุกคนจริง ๆ และอย่าลืมกดไลค์แชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพราะคอนเทนต์แบบนี้ยังมีอีกเยอะที่ผมจะเอามาเล่าให้เข้าใจง่ายไม่ซ้ำใคร สุดท้ายจำไว้นะครับ เรื่องนี้ไม่ได้จบง่ายๆ แต่เราสามารถเริ่มจากการเข้าใจก่อน ที่จะไปตัดสินใจหรือกังวลเรื่องอื่นๆ ขอบคุณทุกคนที่อยู่จนจบ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป